เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาเนาะค่ะพี่น้อง ให้ฝั่งใดฝั่งพุ้นเนาะ ร่ำๆ รวยๆ ตัวเลขโชคลาภประจำมื้อนี้เนาะค่ะ ผู้ใดสิไปตำน้อย ไปใส่ละ หม่องใดล่ะ ผู้ใดสิไปตำน้อยก็ให้มันหมาน เมื่อวานข่อยสามตัวตรง ซื้ออะไรก็ได้ให้มี 8 วันนี้ซื้ออะไรก็ได้ให้มี 8 เพราะว่าให้อาหารปลา ไผสิซื้ออีหยังมื้อนี้ไปวิ่งไปรูดเนาะค่ะ ตัวเลขประจำโชคลาภ ตัวเลขประจำโชคลาภ ขออภัยพี่น้อง โชคลาภมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ซื้ออะไรก็ได้ให้มี 8 เพราะว่าข่อยมัก 8 ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องซื้อ ผู้ใดบ่อยากเสียเงินก็อย่าซื้อเด้อพี่น้อง เก็บเงินไว้ซื้อรัฐบาล ปาด ปลาตะเพียนเนาะ ซื้ออะไรก็ได้ให้มี 8 วันนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ ทุกคนรวยๆ เฮงๆ ปังๆ วัดเขาลังค่ะพี่น้อง วัดเขาลัง ไกลปานใดก็มา เพราะว่าอยากถืกเลขหลายๆ ถืกน้อยๆ บ่พอ งวดนี้ต้องแตกสามตัวตรงรัฐบาลค่ะ ทำบุญไว้หลายๆ เดี๋ยวก็ถืกเองพี่น้อง กลับบ้านกันค่ะ